หลังจากที่ชาลอตสนิทกับฮารุโตะ ทุกๆวันชาลอตก็จะชวนฮารุโตะออกไปเล่นด้วยกัน ชาลอตที่เห็นเวทตรวจจับก็สงสัยว่านี่คืออะไร ฮารุโตะก็ได้บอกนี่คือเวทตรวจการที่เอาไว้สำรวจรอบๆบ้าน ชาลอตก็ได้บอกเวทโบราณอย่างนั้นเหรอ ท่านพี่เนี่ยเก่งจริงๆด้วยสินะ จากนั้นชาลอตก็ได้แนะนำตำราเกี่ยวกับเวทโบราณให้กับฮารุโตะ ชาลอตก็ได้พาฮารุโตะไปที่ห้องสมุด และได้หยิบตำราเวทโบราณที่เธออ่านมาให้กับฮารุโตะดู พอฮารุโตะเห็นก็ตกใจ นี่ชาลอตอ่านไปแล้วอย่างนั้นเหรอ เนื้อหามันยากเอามากๆเลยนะ ชาลอตก็ได้บอกเธอให้ท่านแม่กับเฟย์ช่วยสอนน่ะ พอฮารุโตะเปิดอ่านก็ได้รู้ว่าเวทโบราณบางอย่างนั้นสามารถข้ามไปต่างโลกได้ อีกทั้งก็ยังมีอะไรหลายๆอย่างเหมือนกับในอนิเมะอีกด้วย ชาลอตที่ได้ยินก็ถามอนิเมะคืออะไรกัน ฮารุโตะก็ได้เล่าเรื่องอนิเมะให้กับชาลอตได้ฟัง หลังจากที่ฟังจบ ชาลอตก็อยากดูอนิเมะขึ้นมาทันที ฮารุโตะก็ได้บอกพี่เองก็อยากดูเหมือนกัน ชาลอตนั้นก็ยิ้ม ฮารุโตะที่เห็นรอยยิ้มก็ถึงกับใจฟูพร้อมกับที่ได้บอกไปว่า เดี๋ยวพี่จะพยายามให้ได้ดูอนิเมะเอง สองอาทิตย์ผ่านไป ฮารุโตะก็สามารถใช้เวทเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตของญี่ปุ่นจนสามารถดูอนิเมะได้ ซึ่งฮารุโตะก็ได้ใช้เวทเขตแดนทำเป็นจอขึ้นมา หลังจากที่ชาลอตได้ดูอนิเมะ ชาลอตนั้นก็ชอบเอามากๆ แต่ชาลอตนั้นก็ไม่เข้าใจภาษาญี่ปุ่น ก็เลยขอให้ฮารุโตะช่วยสอนภาษาญี่ปุ่นให้กับเธอ ฮารุโตะนั้นก็ตอบรับ หลังจากผ่านไปสองชั่วโมง ชาลอตก็สามารถเรียนและเข้าใจตัวคันจิได้เรียบร้อย ฮารุโตะที่เห็นแบบนั้นก็ตกใจ เด็กที่โลกนี้เป็นปีศาจกันหรือยังไงนะ จากนั้นชาลอตก็ได้มาขอดูอนิเมะและเรียนกับฮารุโตะอยู่เรื่อยๆ จนชาลอตนั้นเริ่มเชี่ยวชาญภาษาญี่ปุ่นแล้ว พอชาลอตดูอนิเมะจบ เธอก็จะขอดูตอนต่อไป แต่ฮารุโตะก็ห้ามเอาไว้ จะดูรวดเดียวเลยมันไม่ดีหรอกนะ ฮารุโตะก็ได้กำหนดให้ชาลอตดูอนิเมะได้วันละสามชั่วโมงเท่านั้น ชาลอตที่ได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับทำหน้าเศร้า หลังจากนั้นทั้งสองคนก็ได้มาทานข้าวเย็นกัน ในระหว่างที่กินข้าวชาลอตนั้นก็นั่งหลับ นาตาเลียที่เห็นแบบนั้นก็ได้ถามว่าลูกง่วงเหรอ โกก็ได้ถามกับฮารุโตะว่าช่วงนี้ไปทำอะไรกันมา เพราะช่วงนี้เห็นชาลอตไปอยู่กับลูกที่ห้องตลอดเลยนี่ ชาลอตที่ได้ยินแบบนั้นก็ได้บอกไปว่าไปวิจัยเวทโบราณกับท่านพี่นะคะ นาตาเลียที่ได้ยินแบบนั้นก็ชื่นชมชาลอต หลังจากที่กินข้าวเสร็จ ชาลอตก็ได้เดินตามฮารุโตะกลับห้องมาด้วย ฮารุโตะที่เห็นแบบนั้นก็ได้บอก ถึงจะตามมาก็ไม่ให้ดูอนิเมะหรอกนะ ชาลอตที่ได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับน้ำตาซึม จากนั้นฮารุโตะก็ได้มาอาบน้ำ แต่แล้วชาลอตก็เข้ามาอาบน้ำด้วย เพราะเธอนั้นโดนไล่ให้มาอาบน้ำ เธอก็ได้บอกกับท่านพ่อและท่านแม่ไว้แล้วว่าจะมาอาบน้ำกับท่านพี่ ระหว่างที่อาบน้ำ ชาลอตก็ได้ถามตาที่หน้าอกมันคืออะไรกัน เธอรู้สึกเหมือนเคยเห็นตาแบบนี้ที่ไหนมาก่อนเลย ฮารุโตะที่ได้ยินแบบนั้นก็ตกใจ แต่ชาลอตก็ได้บอกนะว่านี่คงจะเป็นตาของผู้ผดุงความยุติธรรมสินะคะ ฮารุโตะที่ได้ยินแบบนั้นก็เลยตามน้ำไป หลังจากที่อาบน้ำเสร็จ ทั้งสองคนก็แยกย้ายกันเข้านอน แต่แล้วพอฮารุโตะกำลังจะนอน ก็มีชาลอตมานอนอยู่ข้างๆ โดยที่มีนาตาเลียคอยแอบดูและคอยเชียร์อยู่ห่างๆ ในเช้าวันถัดมา โกก็จะนำกำลังทหารออกไปปราบโจร ชาลอตที่เห็นแบบนั้นก็เป็นห่วงท่านพ่อเอามากๆ ฮารุโตะก็ได้บอกไม่ต้องเป็นห่วงมากขนาดนั้นก็ได้ ท่านพ่อก็บอกไว้แล้วนี่ว่าครั้งนี้เป็นแค่โจรชาวบ้านธรรมดา แต่ชาลอตเธอก็ยังเป็นห่วงอยู่ดี ระหว่างนั้นชาลอตก็นึกขึ้นได้ว่าท่านพี่ก็เป็นผู้ผดุงความยุติธรรมนี่ ชาลอตก็เลยขอให้ฮารุโตะออกไปปฏิบัติการปราบโจร จากนั้นชาลอตก็ได้บอกให้ฮารุโตะแปลงร่างได้แล้ว ฮารุโตะที่ไม่รู้จะทำยังไงก็ทำการแปลงร่างโชว์ชาลอตไป จากนั้นชาลอตก็จะขอออกไปปราบโจรด้วย แต่ฮารุโตะก็บอกไม่ได้ ชาลอตที่ได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับซึม ฮารุโตะที่เห็นแบบนั้นก็เลยให้จอเพื่อติดตามผลงานของเขาให้กับชาลอตได้เอาไว้ดู หลังจากที่ฮารุโตะออกมาก็ทำการค้นหาโจรในป่าจนได้เจอกับโจร และได้ใช้เวทเขตแดนขังพวกโจรเอาไว้ จากนั้นก็ได้ปรากฏตัวออกมาต่อหน้าพวกโจร พวกโจรที่เห็นฮารุโตะก็รีบวิ่งเข้าไปเพื่อจะโจมตี แต่ฮารุโตะนั้นก็สามารถจัดการกับพวกโจรได้ทั้งหมด หลังจากนั้นโกก็ได้เดินเข้ามาทัก เจ้าเป็นใครกัน โกก็ได้แนะนำตัวและได้ถามชื่อกับฮารุโตะ ฮารุโตะก็ได้บอกตัวของเขานั้นมีชื่อว่าบาลาไน โกก็ได้ถามถึงเรื่องภรรยาและลูกสาว นั่นเป็นฝีมือของเจ้าสินะ ฮารุโตะก็ตอบรับ โกก็ได้ถามถึงเป้าหมายของฮารุโตะ ฮารุโตะก็ได้บอกไปว่าเป้าหมายของเขาคือความยุติธรรม จากนั้นฮารุโตะก็รีบบินไปทันที หลังจากที่กลับมาถึงบ้าน ชาลอตก็ชมฮารุโตะใหญ่ พร้อมกับที่ถามไปว่าแล้วต่อไปจะออกไปปฏิบัติการเมื่อไหร่เหรอคะ และด้วยเหตุนี้ฮารุโตะก็เลยได้ออกไปปฏิบัติการซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนได้ฉายาว่านักรบทมิฬ หลังจากนั้นฮารุโตะก็สามารถสร้างร่างโคลนที่สมบูรณ์ขึ้นมาได้เป็นที่เรียบร้อย สามารถขยับและพูดคุยตอบโต้ได้ ไม่เสียแรงที่ไปนั่งอ่านหนังสือที่ห้องสมุดแทบตาย ระหว่างนั้นชาลอตก็ได้ตื่นขึ้นมาเห็นท่านพี่ของเธอมีสองคนก็ตกใจ ระหว่างนั้นเมดก็ได้มาแจ้งให้ฮารุโตะนั้นรีบเตรียมตัว เพราะกำลังจะมีแขกมาที่นี่ ฮารุโตะที่ได้ยินแบบนั้นก็ได้บอกให้ร่างโคลนนั้นไปแทน แต่ร่างโคลนนั้นก็บอกให้ฮารุโตะนั้นไปเอง ซึ่งแขกที่มาก็คือองค์หญิงมารีแอนกับเจ้าชายไลอาร์ต ไลอาร์ตก็ไม่ค่อยจะพอใจสักเท่าไหร่ เพราะตัวเองถูกเรียกชื่อที่หลัง ฉันเป็นถึงองค์ชาย กษัตริย์องค์ต่อไปเชียวนะ โกที่เห็นแบบนั้นก็ก้มหัวขอโทษ ฮารุโตะที่เห็นแบบนั้นก็คิด ทั้งสองคนคือญาติที่แท้จริงของเราอย่างนั้นเหรอ มารีแอนก็ได้บอกให้ไลอาร์ตมีมารยาทบ้าง แต่ไลอาร์ตก็ไม่ฟัง พอไลอาร์ตเห็นสีหน้าของฮารุโตะก็รีบเข้าไปหาเรื่องทันที นายเองสินะที่เป็นขยะเลเวลสองที่ถูกเก็บมาจากสถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้าน่ะ จากนั้นไลอาร์ตก็ท้าฮารุโตะประลอง โกนั้นก็พยายามห้ามแต่ไลอาร์ตก็ไม่ฟัง ไลอาร์ตก็บอกฉันจะออมมือให้ก็แล้วกันนะ ก่อนที่จะเริ่มประลองฮารุโตะก็ได้ทำการตรวจสอบเลเวลของไลอาร์ตดู ซึ่งไลอาร์ตก็มีเลเวลอยู่ที่เก้า สูงสุดอยู่ที่สี่สิบ ซึ่งมหาปราชญ์บนโลกใบนี้ก็ไปถึงแค่เลเวลเจ็ดสิบเจ็ด ส่วนโกนั้นก็เลเวลตันแล้ว มารีแอนมีเลเวลอยู่ที่สิบสี่ สูงสุดอยู่ที่สาม สิบสาม หลังจากที่เริ่มการประลองไลอาร์ตก็ทำการเข้ามาโจมตีฮารุโตะทันที แต่ฮารุโตะนั้นก็สามารถหลบได้ ไลอาร์ตก็ได้บอกให้ฮารุโตะนั้นอย่าหลบ ไม่งั้นก็จะไม่เป็นการสั่งสอนนะสิ ฮารุโตะที่ได้ยินแบบนั้นก็ได้ใช้เวทเสริมแกร่งให้กับตัวเอง จากนั้นก็กลายเป็นกระสอบทรายให้กับไลอาร์ต ไลอาร์ตที่ได้ใจก็บอกให้ฮารุโตะสวนกลับบ้างสิ ฮารุโตะที่ได้ยินแบบนั้นก็ทำการวาร์ปไปด้านหลัง และใช้ดาบฟาดไปที่ไลอาร์ตทันที ทุกคนที่เห็นแบบนั้นก็ตกใจ ไลอาร์ตที่โดนไปแบบนั้นก็โมโห ลุกขึ้นมาสวนกลับในทันที แต่ไลอาร์ตก็ไม่สามารถทำอะไรฮารุโตะได้ มาริแอนที่เห็นแบบนั้นก็สงสัยว่านั่นมันเลเวลสองจริงๆอย่างนั้นเหรอ ซึ่งโกนั้นก็ไม่สามารถให้คำตอบได้ ระหว่างนั้นไลอาร์ตก็ได้ใช้บอลไฟโจมตีใส่ฮารุโตะ ทุกคนที่เห็นแบบนั้นก็ตกใจ แต่ฮารุโตะก็ใช้เวทเขตแดนดูดซับเอาไว้ ไลอาร์ตที่เห็นแบบนั้นก็ถึงกับงง และใช้บอลไฟโจมตีใส่ฮารุโตะไปเรื่อยๆ มาริแอนที่เห็นแบบนั้นก็บอกให้ไลอาร์ตหยุด แต่ไลอาร์ตก็ไม่ฟัง ฮารุโตะก็ได้บอกเมื่อกี้นี้เป็นพลังเวทของเขาเอง ไลอาร์ตที่ได้ยินแบบนั้นก็ไม่อยากจะเชื่อ มีเลเวลแค่สองแต่กลับใช้เวทระดับสูงได้เนี่ยนะ ฮารุโตะที่ได้ยินแบบนั้นก็จะทำการคืนบอลไฟให้กับไลอาร์ต แต่บอลไฟที่ฮารุโตะเอาออกมาก็ใหญ่เป็นอย่างมาก ไลอาร์ตที่เห็นแบบนั้นก็ตกใจกลัว หลังจากที่การประลองจบลงฮารุโตะก็ขอตัวกลับห้อง ระหว่างนั้นมาริแอนก็เข้ามาขอโทษฮารุโตะ มาริแอนก็ได้ถามว่าฮารุโตะนั้นอยู่เลเวลสองจริงๆหรอ ฮารุโตะนั้นก็ตอบรับ จากนั้นฮารุโตะก็รีบกลับขึ้นห้องไปทันที ระหว่างเดินกลับฮารุโตะก็ได้คิด เรื่องที่เขามีเลเวลแค่สอง คนที่เมืองหลวงรู้กันหมดแล้วอย่างนั้นหรอ หรือว่าพ่อกับแม่ที่แท้จริงของเรากำลังออกตามหากันนะ แต่ก็คงจะไม่ใช่แบบนั้นหรอกมั้ง
実の親に探られてたり。ま、でも俺を簡単にポイした親だぜ。そんなことあるわけないよな。